พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ เกจิอาจารย์ ในยุคสงครามอีกท่านหนึ่ง นั่นก็คือ หลวงพ่อเลียบวัดเล่า ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นพระสงฆ์ผู้ทรงวิทยาคมอันแก่กล้า เสกน้ำมนต์เดือดได้ น้ำมันของท่านช่วยปัดเป่าทุกภัยให้ผู้คนมากมาย เครื่องรางของขลังเช่น ผ้าเช็ดหน้าเมตตามหานิยม ธงค้าขาย เสื้อยัน ตะกรุดโทน ตะกรุดสามกษัตริย์ และเหรียญรุ่นแรกมีพุทธคุณรอบด้าน ได้ไปร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลในพิธีสำคัญอยู่เป็นประจำ หลวงพ่อเลียบวัดเล่า ท่านเกิดเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. 2412 ในแผ่นดินองค์รัชกาลที่ 5 ที่บ้านปากคลองภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี จังหวัดในอดีตที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาของประเทศไทย ซึ่งในปัจจุบันกลายเป็นกรุงเทพมหานคร ฐานะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประเทศไทยคือฝั่งธนบุรี เป็นบุตรของนายทัศน์และนางเปลี่ยน ทิพยทัศน์ เป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 6 คน เมื่อในวัยเยาว์ได้ศึกษาอักขระในสมัยสำนักพระครูพุทธยากร วัดอัปสรสวรรค์ อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2434 โดยมีพระอาจารย์ทัศน์วัดสิงห์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระภาวนาโกศลเถระเอี่ยมวัดหนัง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูสมณธรรมสมานามแสง วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าบุญญสิริ ได้ศึกษาพระธรรมวินัยและสวดปาติโมกข์ จนเจนจบย้ายไปวัดขุนจันทร์เพื่อศึกษาวิปัสสนาธุระกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง จนได้รับการยกย่องจากหลวงปู่เอี่ยมว่ามีพลังจิตอันแก่กล้า ศึกษาพระปิริยธรรม ในสำนักพระอุดรคณารักษ์ชุ่ม วัดโพ และศึกษาโหราศาสตร์กับพระปากรมมุนี นวล วัดสังกจาย ต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสมุหวรคณิสสรสิทธิการ และพระเทพสิทธินายกตามลำดับ และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร และเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปีพ.ศ.
2547 ได้เข้าไปบูรณะวัดเล่าและซ่อมแซมให้ดีขึ้น ในบั้นปลายชีวิตท่าน ได้ป่วยเป็นโรคลมอัมพาตจนถึงวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2483 เวลา 14 นาฬิกาท่านได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบ รวมสิริอายุได้ 71 ปีและ 48 พรรษา และในวันนี้ Eager of Know จะพาไปฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับของขลังและวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเลียบบุญยสิริ เหรียญปั๊มรูปเหมือน เหรียญพระเครื่องอีกเหรียญหนึ่งจากย่านบางขุนเทียน เป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อเลียบบุญยสิริรุ่นแรกซึ่งสร้างสองแบบพิมพ์คือ พิมพ์ตัวหนังสือตรงและพิมพ์ตัวหนังสือโค้งที่เรียกกันระหว่างพิมพ์ตัวหนังสือตรงและตัวหนังสือโค้ง มีข้อสังเกตตรงอักษรจารึกชื่อในด้านหน้าเหรียญว่า หลวงพ่อเลียบวัดเล่าจะมีความแตกต่างจากกัน กล่าวคือในพิมพ์ตัวหนังสือตรงกับอักษรจะเรียงเป็นแถวตรง แต่ในพิมพ์ตัวหนังสือโค้งอักษรจะเรียงในลักษณะโค้ง ขนาดของเหรียญกว้างประมาณ 2.3 เซนติเมตร สูงประมาณ 3 เซนติเมตร เป็นเหรียญปั๊มด้วยเนื้อทองแดงมีหูในตัว ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเลียบ นั่งในท่าสมาธิเต็มรูปบนอาสนะฐานสิงห์ ใต้อาสนะมีอักษรเรียงกันว่าหลวงพ่อเลียบวัดเล่า ด้านหลังเป็นยันตารางขมวดมุม4มุม ภายในมุมขมวดบรรจุอักขระขอมอย่างละตัว ภายในตารางซอยออกเป็นช่องสี่เหลี่ยมบรรจุอักขระขอมช่องละตัว 24 ช่อง 24 ตัวอักขระขอม และที่ขมวดมุมยันมีอนุโลมขมวดละ1ตัวเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไปผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ